ในคลิปนี้ลีก็จะมาแชร์เรื่องราวของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็น FC ของช่อง LEE USA ที่ตัดสินใจขับรถ 24 ชั่วโมงจาก LA มา Texas ระยะทาง 1,500 กว่าไมล์เพื่อมาซื้อบ้านกับลีในงบประมาณ 300,000 เหรียญสหรัฐ เรามาคอยลุ้นกันนะคะว่าเงิน 300,000 เหรียญของ FC ท่านนี้จะซื้อบ้านที่นี่ได้หลังไหน แล้วระหว่างทางมีอุปสรรคอะไรหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ หลังจากที่ลีออกคลิปแชร์เรื่องราวการซื้อขายบ้านที่ Texas ไป ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากคุณผู้ชมทั้งในและก็นอกสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้ลีจึงอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การซื้อขายบ้านกับ FC ท่านหนึ่ง ซึ่งลีก็ได้ขออนุญาตนำเรื่องราวของท่านนี้มาเปิดเผยแล้ว ซึ่งที่จะนำมาเล่าก็เพราะว่าเคสนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเคสที่ยากที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยทีเดียว เรื่องราวก็เริ่มต้นตั้งแต่หลังจากที่ลีออกคลิปไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ได้รับการติดต่อจากคุณชื่อย่อว่าไอว่าสนใจอยากจะย้ายจากแคลิฟอร์เนียมาซื้อบ้านที่ Texas ซึ่งคุณแม่ของคุณไอเนี่ยก็เป็น FC แล้วก็ดูช่อง LEE USA อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ส่วนเหตุผลที่เขาอยากจะย้ายมาที่นี่ก็เพราะว่าตอนนี้เขาเช่าบ้านอยู่ที่ LA แล้วก็รู้สึกว่าจากการจ่ายเงินค่าเช่าบ้านเดือนละ 2-3,000 เหรียญทุกเดือนเนี่ยเหมือนเป็นการนำเงินไปทิ้ง และตอนนี้ส่วนตัวก็พอที่จะมีเงินเก็บบ้าง เลยคิดว่าถ้านำเงินนี้ไปซื้อบ้านสักหลัง ค่าผ่อนบ้านแต่ละเดือนก็เป็นการใช้จ่ายเพื่อผ่อนบ้านของตัวเอง สร้างทรัพย์สินของตัวเอง และสมมติว่าอยู่ไปสัก 4-5 ปีแล้วเกิดไม่ชอบ อยากจะย้ายกลับไปเกษียณที่เมืองไทย อย่างน้อยก็สามารถขายบ้านหลังนี้นำเงินคืนมา แล้วก็นำเงินส่วนนี้นะคะ ไปใช้จ่ายเกษียณที่เมืองไทยหรือว่าส่วนอื่นๆได้ และหลังจากที่คุณไอติดต่อลีเข้ามา เราก็คุยกันเรื่องสเปคบ้านที่ต้องการนะคะ budget งบประมาณสถานะทางการเงินต่างๆ แล้วก็ลีก็อัปเดต list บ้านที่เข้าตลาดใหม่ๆเป็นระยะระยะให้คุณไอ 1-2 วันผ่านไป ทางครอบครัวคุณไอก็ตัดสินใจออกเดินทางมาดูบ้านที่นี่ทันทีเลยนะคะ โดยใช้วิธีขับรถมา 24 ชั่วโมงรวด ไม่หยุดค้างคืนที่ไหนเลย และพอมาถึงก็เริ่มดูบ้านที่นัดไว้ทันทีเลยนะคะ ไม่ได้พักผ่อน วันแรกเราก็ดูกันไป 3 หลัง บ้านหลังแรกที่ดูเป็นบ้านที่ครอบครัวคุณไอชอบมากที่สุดเลย เราก็เลยนัดดูหลังนี้เป็นหลังแรก แต่พอไปถึงก็พบว่าสภาพบ้านไม่ตรงปกสักเท่าไหร่นะคะ ในเว็บไซต์ขายบ้านถ่ายรูปไว้สวยมาก แต่พอไปดูจริงๆ ไม่ได้เหมือนอย่างในภาพที่ถ่ายเลยนะคะ เราก็เลยไปดูหลังที่ 2 ต่อ
อันนี้ก็เป็นบ้านหลังที่ 2 ที่ลีพาครอบครัวคุณไอไปชมนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 299,000 เหรียญ เข้าไปก็จะเป็น High Ceiling ตรงตามสเปคของที่คุณไอแจ้งไว้ เดินเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีส่วนของครัวห้องนั่งเล่น แล้วก็ราคาอยู่ในงบประมาณ บ้านหลังนี้สวยงามถูกใจค่ะ
พอเสร็จเราก็ไปดูบ้านหลังที่ 3 นะคะ ซึ่งก็ตรงตามสเปคเช่นกัน ที่บ้านมีพื้นที่โปร่ง มีแสงเข้าไม่ทึบ High Ceiling หลังจากดู 3 หลังเสร็จในวันแรกนะคะ ก็ค่ำแล้ว ทางครอบครัวคุณไอก็แยกย้ายกันไปพักที่โรงแรม เพราะว่าทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมามากกว่า 20 ชั่วโมง ขับรถจาก LA ตรงดิ่งมาที่เคที่ Texas ระยะทาง 1,500 กว่าไมล์ เหนื่อยมา 1 วันเต็มๆ ก็เลยแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะคะ พอเข้าเช้าวันที่ 2 ลีก็นัดดูบ้านไว้ 2 หลังตอนช่วงเช้า ซึ่งหลังแรกของวันที่ 2 ก็คือหลังนี้นะคะ
ราคาขายของหลังนี้ตั้งอยู่ที่ 300,000 เหรียญถ้วน มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ เปิดเข้าไปก็จะเจอกับโฮมออฟฟิศอยู่ทางด้านขวาเลยนะคะ พอเราเดินตรงไปก็จะเจอกับห้องรับแขกที่มีเพดานสูงโปร่ง High Ceiling และสำหรับหลังนี้พื้นที่บ้านอยู่ที่ 2,400 ตารางฟุต พื้นที่หลอด 5,700 ตารางฟุต มีครัวแบ่งเป็นสัดส่วน เราไปดูในส่วนของห้องนอนนะคะที่อยู่ชั้นล่าง ซึ่งก็เป็น Master Bedroom อันนี้เป็นห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ มีอ่างอาบน้ำ ซิงค์สองฝั่ง ห้อง Dining Room สภาพบ้านค่อนข้างใหม่มากนะคะ ต่อไปเราจะไปดูที่ชั้น 2 ของบ้านหลังนี้กัน ขึ้นมาก็จะเห็นเป็นแอเรียรับรองแขกนะคะตรงนี้ มีห้องนอนข้างบน 3 ห้อง อันนี้ห้องที่ 2 นับจากข้างล่าง แล้วก็อันนี้ต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ แล้วก็ห้องนอนห้องที่ 4 จะอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำ เราลองมาดูวิวจากชั้นบนนะคะ มองลงไปข้างล่างที่เป็นห้องรับแขกก็จะเป็นวิวแบบนี้ นี่ห้องซักผ้าซึ่งติดอยู่กับโรงรถที่จอดได้ 2 คันนะคะ หลังบ้านมีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ด้านข้างตัวบ้านก็ถูกดีไซน์อย่างสวยงามนะคะ ตามที่เห็น มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ วางดอกไม้ ในโซนของหน้าบ้านก็จะมี area ไว้ให้นั่งเล่นนะคะ เอาไว้นั่งรับลมชมวิว
ลูกค้าเดินดูไม่ถึง 5 นาทีก็ตัดสินใจเอาหลังนี้เลยนะคะ ลีก็เลยยื่น offer ไป และด้วยตลาดที่นี่ที่ hot มาก บ้านหลังไหนเข้าตลาด ถ้าเป็นบ้านสวยก็จะขายออกอย่างรวดเร็วทันทีนะคะ บางหลังไม่ทันได้เปิด Open House ก็มีคน offer แล้วก็ขายออกไปแล้ว และจากประสบการณ์แล้วก็การเทียบราคาบ้านใกล้เคียงแถวนี้ลีกับครอบครัวคุณไอก็เลยตกลงกันว่าจะบวกไปอีก 15,000 เหรียญนะคะสำหรับหลังนี้ที่ดู แล้วก็คิดว่าต้องได้ชัวร์แน่นอนหลังนี้ต้องเป็นของเราแล้วล่ะ หลังจากที่ยื่น offer ไป ก็ได้ contact agent ของทางฝั่งเจ้าของบ้าน เขาก็บอกว่าวันอาทิตย์ตอน 2 ทุ่มเขาจะรีวิว offer ซึ่งเราต้องรออีกประมาณ 4 วัน เพราะเรายื่น offer ไปตอนวันอังคาร เพราะว่าด้วยตอนนี้ที่มันเป็น sellers market ทางเจ้าของบ้านเขาก็จะชอบถ่วงเวลาเพื่อเปิดรับข้อเสนอที่ดีที่สุดเข้ามานะคะ เขาก็จะไม่รีบ หลังจากดูบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อย ยื่น offer ไป ครอบครัวคุณไอก็กลับแคลิฟอร์เนียนะคะ และในช่วงเวลานี้ทุกคนก็รออย่างใจจดใจจ่อมากๆว่า รอฟังข่าวดี เวลาผ่านไป 4 วันเราก็ได้รับแจ้งจากทางฝั่ง seller ว่าเขารับ offer ของคนอื่นไปแล้วนะคะ ซึ่งหมายความว่ามีคนให้ราคามากกว่านี้มากกว่า 15,000 เหรียญ ซึ่งลีก็รีบแจ้งทางครอบครัวคุณไอ และเขาก็รับทราบข่าวแล้วก็รู้สึกผิดหวังนะคะ ที่ไม่ได้บ้านที่เขาชอบมากๆ แต่ก็เข้าใจสถานการณ์ความฮอตของตลาดบ้านที่นี่ แล้วก็ตัดสินใจ move on นะคะ พอผ่านไปอีกวันทางคุณไอก็ส่ง list บ้านหลังหนึ่งมา ซึ่งหลังนี้ก็เป็น hot home ใน Redfin แล้วก็ Zillow เช่นกัน บ้านหลังนี้กว้าง 3,100 ตารางฟุต มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ
ทุกคนลองดูบ้านหลังนี้หน้าตาอย่างน้อยต้องมีสัก 500,000 600,000 เหรียญใช่ไหมคะ แต่ว่าเปล่าเลย หลังนี้ราคาขายอยู่แค่ 300,000 เหรียญเท่านั้น เข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ เห็นบันไดอยู่ทางด้านซ้าย ทางเข้าโรงจอดรถนะคะ ซึ่งจอดได้ 2 คัน คราวนี้เราขึ้นไปชั้น 2 กัน ขึ้นไปปั๊บก็จะเห็นแอเรียรับรองหรือว่าใครจะทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ เรามาดูวิวจากชั้นบนนะคะ ที่มองลงไปข้างล่าง สำหรับชั้น 2 ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอนที่ 1 เห็นวิวหน้าบ้าน ห้องนอนที่ 2 นะคะ ซึ่งทุกห้องก็จะมีที่เก็บเสื้อผ้าในตัว ทุกห้องมีหน้าต่างนะคะ ซึ่งทำให้มีแสงสว่าง ทำหน้าที่ให้แสงสว่างแก่ตัวบ้านเป็นอย่างดี อันนี้เป็นห้องน้ำชั้น2นะคะ ถัดไปก็จะเป็นห้องซักผ้า อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง ซึ่งมี3ห้องนอนทั้งหมดที่ชั้นบน ทุกห้องมีวิวหมดนะคะ มีหน้าต่าง คราวนี้เราลงไปกันชั้นล่าง พอผ่านตัวบันไดไปนะคะ ทางด้านขวาก็จะมี area ตรงนี้สำหรับ formal dining room มีห้องน้ำแขกชั้นล่างนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องนั่งเล่น ก็จะมีกระจกบานใหญ่เพื่อให้เห็นวิวสวนด้านข้าง ติดกับห้องนั่งนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็จะเป็น Master Bedroom อันนี้ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ มีอ่างน้ำ ซิงค์สองฝั่ง shower มี toilet นะคะ แล้วก็ห้องเก็บเสื้อผ้าแบ่งโซนสำหรับ2คน เราไปดูที่ส่วนของครัวชัดๆอีกหนึ่งทีนะคะ มี island ตรงกลางประมาณนี้ ซึ่งบ้านก็จะมากับไมโครเวฟแล้วก็ stove แล้วก็เครื่องล้างจานด้วย ซึ่งครัวก็อยู่ติดกับสวนหลังบ้าน มีพื้นที่ตามที่เห็น และความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือลีจะพาไปให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่น มีประตูไปสวนข้างบ้านจากตรงห้องนั่งเล่นด้วย ซึ่งบ้านหลังนี้เข้าออกได้หลายทางนะคะ คราวนี้เรามาดูส่วนของ Home Office ของหลังนี้กัน ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลย หลังนี้ 300,000 เหรียญก็จะประมาณนี้นะคะ
ซึ่งตอนนั้นทางครอบครัวคุณไอเขาก็กลับแคลิฟอร์เนียไปแล้วนะคะลีก็ได้แต่วิดีโอคอลแล้วก็ถ่ายคลิป detail รายละเอียดต่างๆของบ้านรวมถึง area แถวนั้นให้ทางครอบครัวคุณไอดู ทางครอบครัวคุณไอพอเห็นก็บอกว่าโอเคกับหลังนี้นะคะ แล้วก็ให้ลียื่น offer ได้เลย พอลีกลับถึงบ้านนะคะ จากการถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อที่จะยื่น offer ยังไม่ทันจะได้เตรียมเอกสารอะไร ทาง agent ฝั่งคนขายเขาก็แจ้งมาว่าบ้านหลังนี้เพิ่งรับ offer ไปแล้วเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้า ทางครอบครัวคุณไอก็ต้องผิดหวังอีกครั้งนะคะ แต่ก็เข้าใจนะคะว่าตลาดที่นี่นั้น hot มาก หลังแรก offer ไป 15,000 เหรียญเพิ่มเติมจาก 300,000 ที่ตั้งไว้ เขาไม่รับ หลังนี้เตรียมจะ offer ก็พลาดไปอีกเพราะว่าช้ากว่าคนอื่นไปนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เข้าใจสถานการณ์แล้วก็ move on เพื่อหาบ้านในฝันของคุณไอต่อไป ซึ่งตอนนั้นในระบบก็โชว์ว่ามีบ้านหลังใหม่เข้ามาพอดีลีก็เลยรีบไปดูหลังนี้เลยนะคะ และหลังจากที่เข้า community นี้ไปก็รู้สึกว่า area โอเคเลยนะคะ ตอนช่วงหัวค่ำก็มีคนวิ่งจ็อกกิ้ง จูงสุนัขเดินเล่น ปลอดภัย วิวทิวทัศน์สวยงาม ซึ่งหลังที่จะให้ดูต่อไปนี้ราคาขายตั้งไว้ที่ 39,900 เหรียญ พื้นที่บ้าน 2,400 ตารางฟุต มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ
พอถึงบ้านหลังนี้ก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่เห็นข้างนอกเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ข้างหน้ามีการปลูกดอกไม้ไว้รอบๆต้น ไม่ปล่อยพื้นที่ให้รกร้าง และเจ้าของเก่าก็แลดูจะรักบ้านมาก เพราะว่าใส่ใจในแทบจะทุกรายละเอียด ทางเดินเข้าบ้านมี detail ปูทางเดินโรยหินสีขาว แล้วก็มีติดตั้งระบบนิรภัย ถัดไปที่สวนหย่อมข้างหน้าบ้าน ก็มีดอกไม้ประดับสวยงามนะคะ นอกจากนั้นก็มีการทำทางเดินไปหลังบ้านด้วย พอเปิดประตูเข้าไปข้างในในบ้านก็รู้สึกเหมือนบ้านใหม่เลยนะคะ ไม่ว่าจะด้วยกลิ่น paint ใหม่เอี่ยม พื้นไม้ที่ดูเหมือนจะใหม่ทั้งหลัง มี high ceiling เข้าไปทางด้านขวาก็จะเป็นห้องซักผ้านะคะ แล้วก็มี alarm system ด้วย โรงจอดรถจอดได้ 2 คันนะคะสำหรับหลังนี้ เราเข้าไปดูข้างในกันต่อ ห้องนั่งเล่นเป็น High Ceiling นะคะ สูงโปร่ง และในส่วนของครัวก็มาพร้อมกับ stove ไมโครเวฟ อันนี้ island นะคะ อันนี้ห้อง Dining Room และบ้านหลังนี้ก็มาพร้อมกับตู้เย็นด้วยนะคะ ด้านข้างของตู้เย็นก็จะเป็น pantry เอาไว้เก็บของข้าวสารอาหารแห้ง ส่วนของ Living Room ก็จะประมาณนี้นะคะ มีเตาผิงไว้สำหรับหน้าหนาวด้วย ถัดไปเราไปดูในส่วนของห้องน้ำแขกชั้นล่างกันนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงด้านขวานี้ห้องนอน Master Bedroom นะคะ พื้นไม้ มีวิวสวนหลังบ้าน อันนี้ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ มีอ่างล้างหน้าสองฝั่งแบ่งของคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง มีอ่างอาบน้ำ shower Walk-in Closet กว้างขวางเลยนะคะ อันนี้เป็นประตูของ Toilet ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็สูงโปร่งตรงตามสเปคของทางฝั่งลูกค้าครอบครัวคุณไอมากๆ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของอีกห้องในตัวบ้าน ต่อไปเราขึ้นไปดูที่ชั้น2กันนะคะวิวจากข้างบนมองลงไปที่ Living Room ชั้นล่าง อันนี้ก็เป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ประตูหน้าบ้าน บนชั้น2ของหลังนี้ประกอบไปด้วย3ห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนที่1นะคะ มีที่เก็บของเก็บเสื้อผ้า อันนี้ที่เก็บของอีกห้อง ห้องน้ำ อันนี้ห้องนอนห้องที่2นะคะของชั้นบน วิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไปถ่ายตอนกลางคืนเพื่อให้ลูกค้าโดยเฉพาะ อาจจะไม่ค่อยชัดมาก อันนี้ห้องนอนห้องที่3นะคะ มี3ห้องนอนทั้งหมดที่ชั้นบน นอกจากนั้นในส่วนของชั้น2ก็จะมีแอเรียของห้องนั่งเล่นด้วย ลีก็ ถ่ายวิดีโอเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะ เพื่อส่งให้ลูกค้าดู ลงไปข้างล่างนะคะ อันนี้ formal dining room ลีจะซูมให้เห็นดีเทลว่าใช้ของใหม่แทบจะทั้งหลังเลยนะคะ ถือว่าใครได้บ้านหลังนี้ไปจะต้องประทับใจมากๆ เพราะว่าด้วยราคาแล้วก็คุณภาพลีว่ามันคุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะสโต๊ปไมโครเวฟอ่างล้างจาน เครื่องล้างจาน ทุกอย่างสภาพใหม่มาก รวมถึงตู้เย็นด้วยนะคะ ที่แถมมากับบ้านหลังนี้ เปิดไปที่สวนหลังบ้านนะคะ ตรงพาติโอตรงนี้มีติดตั้งพัดลมด้านนอก ถึง2ตัวเลยทีเดียว ซึ่งปกติแต่ละบ้านเขาจะติดกันแค่ตัวเดียว และถ้าสังเกตจะเห็นว่าเขาทำพื้นซีเมนต์ตีไปทางด้านข้างของบ้านด้วย เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย แล้วก็มีการโรยหินสีขาวข้างๆด้วยรายละเอียดดีเทลมาก ส่วนอีกมุมของสวนหลังบ้านก็มีโรงเก็บของเล็กๆนะคะสำหรับใครที่มีของเยอะหลังนี้จะเหมาะมาก คร่าวๆก็เท่านี้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ถ่ายตั้งแต่สว่างยันมืด อันนี้ด้านหน้าอีกที
หลังจากที่ offer ไป 3 หลังแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนั้นทางลูกค้าหรือว่าครอบครัวคุณไอเนี่ยเขาก็รู้สึกร้อนรนมากนะคะ ว่าจะได้บ้านหรือเปล่า เพราะว่าตลาดมัน hot แล้วพอมาเจอหลังนี้เขาก็เลยบอกว่าให้ใส่ไปเลยนะคะ offer ไปเพิ่ม 20,000 เหรียญเพื่อที่จะได้ชนะ offer ของท่านอื่นๆ ลีก็ไปศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็ได้ทราบมาว่าทางฝั่งเจ้าของบ้านเขารีบขายมาก และจากประสบการณ์แล้วก็การศึกษาข้อมูลของ area นี้ลีก็เลยมองว่าถ้าเราค่อยๆเพิ่ม offer ทีละ 100 เหรียญแล้วก็มี expiration date ของสัญญา อาจจะทำให้เราได้บ้านเช่นกันนะคะ ถ้าใช้กลยุทธ์นี้ เพราะว่าตอนนี้เราถือว่าถือไพ่เหนือกว่านิดหน่อย เพราะว่าเรามาดูบ้านเร็ว offer เร็ว บวกกับคนขายรีบขายด้วย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใส่ offer ไป 20,000 เนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะได้บ้านสูงกว่ามาก แต่ส่วนตัวลีคิดว่าถ้าบวกไปอีก 20,000 ราคามันอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ และเราก็มีทางเลือกที่จะทำให้ได้บ้านหลังนี้ในราคาที่ดีเช่นกันลีก็เลยแจ้งไปทางครอบครัวคุณไอนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้ เราสามารถทำแบบนี้แบบนี้ได้ ซึ่งทางครอบครัวคุณไอเขาก็รับฟังแล้วก็เชื่อลีแล้วก็ให้ลีจัดการ offer เพิ่มไป 100 เหรียญตามที่ลีแจ้งนะคะ แล้วก็แผนการนี้ก็ได้ผลส่ง offer ไปไม่กี่ชั่วโมง คนขายก็ตอบรับข้อเสนอทันที ลีก็ได้แจ้งไปทางครอบครัวคุณไอว่า ทางคนขายเขารับ offer เราแล้วนะหลังจากที่ดูบ้านมาประมาณ 9 หลัง ทุกคนรู้สึก happy มากที่ว่าในที่สุดก็ขยับใกล้ความฝันที่จะมีบ้านอีกหนึ่ง step แล้ว ส่วนตัวลีก็รู้สึก happy มากที่ได้ช่วยลูกค้า save เงิน 20,000 เหรียญแล้วก็ช่วยให้เขาได้บ้านที่ตรงตามสเปคเขาทุกอย่าง ก็ต้องบอกว่าสำหรับครอบครัวคุณไอกว่าจะได้บ้านหลังนี้ เราก็ตระเวนไปดูบ้านทั้งหมด 9 หลังนะคะ 5 หลังตอนที่ครอบครัวคุณไออยู่ที่นี่ แล้วก็ 4 หลังตอนที่ลี video call แล้วก็ถ่ายคลิปส่งไปให้ดู และบ้านหลังนี้ที่ได้ก็ถือว่าเป็นหลังที่สวยที่สุดด้วย ในตลาดที่ hot แบบนี้ได้บ้านราคานี้ลงเอยแบบนี้ก็ถือว่า happy ending ทุกฝ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับหลาย ๆ คนที่คิดกำลังจะซื้อบ้านก็ควรที่จะรีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐก็ออกมาบอกแล้วว่า inflation หรือว่าภาวะเงินเฟ้อจะอยู่กับเราไปถึงปีหน้า และทางเฟดก็กำลังค่อย ๆ ลดการพิมพ์ธนบัตรสหรัฐ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบให้ rate ดอกเบี้ยนั้นสูงขึ้นตามเป็นเงา ถ้าใครตามข่าวเศรษฐกิจสหรัฐก็จะทราบดีนะคะว่า ถ้าคุณรีบซื้อบ้านตอนนี้คุณจะประหยัดค่าดอกเบี้ย mortgage rate ไปได้เยอะเลย เพราะว่า mortgage rate ตอนนี้ยังคงขยับขึ้นไปอีก หลายคนที่ยังไม่ตัดสินใจตอนนี้นะคะ ก็เพราะว่ารอราคาบ้านตกเหมือนปี 2008 ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่า conventional loan limit ของปี 2022 ล่าสุด เพิ่มขยับเพิ่มขึ้นไปเกือบ 15%หมายความว่า limit ของเงินกู้ได้เพิ่มสูงขึ้น ตอบรับราคาบ้านที่จะสูงขึ้นในปี 2022 นะคะ หลายคนที่รอราคาบ้านตกก็จะเป็นออกแนวเสี่ยงดวงเอามากกว่านะคะ ใช้ความรู้สึกแล้วก็การคาดเดาว่าราคาจะสูงหรือว่าต่ำลงคาดเดาจากความรู้สึกของตัวเอง แต่ในความเป็นจริงการซื้อบ้านหรือว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นเรื่องที่ต้องศึกษานะคะ ไม่ว่าจะศึกษาตลาด เศรษฐกิจสหรัฐ เรทดอกเบี้ยเงินกู้ เทรนด์ต่างๆ อย่างล่าสุดหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าในช่วง 9 ปีที่ผ่านมาในสหรัฐอเมริกามีครอบครัวใหม่เกิดขึ้นกว่า 12 ล้าน3แสนครอบครัว ซึ่งหมายความว่ามีคนแต่งงานแล้วก็แยกออกมาสร้างครอบครัวใหม่เป็นจำนวน 12 ล้านกว่าครอบครัวนะคะ แต่ว่าในอเมริกานั้นมีบ้านเพียงแค่ 7 ล้านหลังเท่านั้นที่สร้างขึ้นใหม่ในช่วงเวลาเดียวกัน หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือสหรัฐตอนนี้มีบ้านน้อยกว่าที่ตลาดต้องการถึง 5 ล้านหลัง บ้านมีน้อย คนต้องการบ้านมีมาก บ้านก็มีราคาสูงขึ้นเป็นธรรมดานะคะ และส่วนของการก่อสร้างบ้านใหม่ตอนนี้ก็อยู่ในอัตราที่เติบโตช้าที่สุดนับตั้งแต่ปี 1955 ด้วยผลกระทบจากโควิดทำให้วัสดุก่อสร้างต่างๆ ก็ขึ้นราคากันเป็นว่าเล่น หลายโครงการสร้างบ้านจึงมีการชะลอโปรเจกต์แล้วก็หยุดชะงักไปทำให้บ้านขาดตลาดยิ่งไปกว่าเดิมอีก นั่นก็เป็นสรุปข่าวเศรษฐกิจสหรัฐย่อๆนะคะ ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดบ้านตอนนี้นั้นฮอตฮิตขณะนี้ และส่วนใครที่อยากจะย้ายมาที่เคที่เท็กซัส ฮิวสตัน ชูการ์แลนด์ The Woodlands ก็ติดต่อลีมาได้ที่ LINE คุณลี USA นะคะ แนะนำให้ติดต่อมาเนิ่นๆ เพราะว่าลีจะได้จัดคิวได้ถูกนะคะ อย่างช่วงปลายเดือนนี้จนถึงต้นเดือนหน้าคิวก็เกือบจะเต็มแล้ว คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะคะ ถ้าใครชอบให้ลีมาอัปเดตแบ่งปันประสบการณ์ซื้อขายบ้านก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างนะคะ ไว้ลีมีโอกาสก็จะได้มาทำคลิปแบบนี้ แล้วก็แชร์ข้อมูลประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ทราบ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย